ขอบคุณค่ะพี่นุขา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาจากร้านไทย
ใจเนาะ
ตรงหน้าปกพอดีน้องมิย่ามาเด้อมาเด้อเพื่อนๆในช่องน้องมิย่ากำลังคุยเรื่อง นี่แหละ
กินเด้
นั่นแหละราคา ตำทีละครึ่งตำฮอดแกนไหมอยู่บ้านเฮาเตะถิ่ม <laughs> โยนทิ้งก็เป็นเตะถิ่มขอโทษ อันนี้ป้าดอันนี้แกะดูไม่ให้เป็นเม็ดนะ
ใกล้จะสุกแล้วใช่ไหมพี่สังเวียน
อันนี้หกดู
กินได้มีเจ้า
ไอ
มีเจ้าแท้ค่อยกับ
สตอนึกว่าใบผักกระเฉดแพงแพงเห็นไหม
พี่ดาวดินขา
เห็นราคาไหมคะ
พี่ขาขอบคุณมากนะคะสวัสดีจ้า
เห็นราคาไหมนี่สิบ อันนี้ลองดู สองสามตอนแหม่สามร้อยนี่อันสตอ
สองพันบาท
ดูมะเขือมะมะเขือได้หาหน่วยพี่ดูสนี่เอ้ยหาหน่วยนี่แหละ สองร้อยสามร้อยห้าสิบมืออันนี้ ปะทูมาเบิ่งพี่พี่น้องเอาฝ้าเอาราคาออก ฝ้าเอาราคาออกนานๆนะ Vivi กำลังจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะมาเด้อมาเด้อปลาทู
เพราะว่าไงเขาบดว่ามีใครกิน
ปลาทูบ้านเฮามาถึงสามสี่ร้อยดอกเนาะสองตัวเท่าไหร่บ้านเรานะ สองตัวนี่ปลาทูวิจะแกะทอดนี่กำลังจะทอดทอด
ค่อยไปซื้อ
นึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็
เสียดายเงินค่อยไม่ซื้อ
นาวิติดแล้วกำลังนึ่งข้าวเหนียวมาเด้อมาเด้อมาเด้อแพงแพงมา มาเด้อมาเด้อนึ่งข้าวเหนียวแล้วค่ะนึ่งข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวไปเอากล่อง
ถ้าเรามีเพื่อน
กำลังคุยก็เลยรีบถ่ายคลิปให้เพื่อนดูพอดีก็บอกว่า กำลังทำส้มตำนั่นเนาะ ราคาแพง ตำสามครั้งลูกเดียวยาวๆนี่มึงดูตำฮอด ตำ ตำฮอดแกนแม้พี่ดูสนี่น้ำปลาร้ากระแพงน้ำปลากระแพง อัน พอเช็ค
กันค่ะที่เมืองนอก
อพอเช็คของป้ากัน สามสี่พัน สามสี่พัน Vivi ก็เลยฝ่ามาสี่พันบาทบ้านเท่านั้น ร้อยห้าสิบ
เพื่อนไม่ทัน
ถ้าจะเอาอีก ถ้าเอาข้าวเหนียวมาอีกสักสอบมันก็จะเป็น
ตัวเองไม่ต้องไปทักของทุกท่านก็
เนาะ
กันตั้งแต่ทุกวัน
แล้วก็ได้ลูกชิ้นมาลูกชิ้นมา Vivi ก็ที่ ที่เมื่อวานค่ะลูกชิ้น ลูกชิ้นได้สี่ถุงได้ลูกชิ้นหมูชิ้นปลา เต้าหู้นั่นแหละ สามสี่ถุงนั่นแหละ ลูกชิ้นลูกชิ้นยังเหลือที่ทอด
พิมพ์แต่คำว่า
ลูกชิ้นสามสี่ถุงนะคะ เงินมือหนึ่งได้ถุงเดียวไหม พี่ดูสิเนี่ยแต่แมันอันเอา หอบมาได้เนาะหอบไป หอบมะละกอมาได้ ร้านไทยเขารวยรวยแล้วขายรวย ครบ นี่เห็น วิจะตำนี่ใส่พริกแล้ว มาได้มาได้มาตำหงเด้อน้อง เดี๋ยวอยากจะตำจวดๆนะคะเดี๋ยวรอข้าวเหนียวก่อน มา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 เดี๋ยวจะทอดปลาทูหน้างอคอหัก มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อนๆน้ำลายแตกใส่มะนาวมะเขือ น้ำลายแตกแล้วน้ำลายแตกนะคะมาเลยจะใส่มะเขือด้วยกินกับมะเขืออุ้ยมีถั่วปะ ถั่วฝักยาวก็แพงนี่ถั่วฝักยาวแพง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 ได้ถั่วฝักยาว แพงหมดค่ะแพงทุกอย่าง แพงทุกอย่างวิวิ่งกลับมาเลย มัน ตอนลูกชายมาเยี่ยมน้องบอลว่า น้องบอลหยิบเอาหยิบเอาโอ้ย แม่ทำไมเงินหมื่นหนึ่งมันได้ถุงเดียวเองวะสันอ้าวอยู่บ้าน ของแพงไงของแพง ค่าครองชีพมันแพงค่ะ เงินชีวิตทั่วโลก ที่แตกต่างก็คือแค่ค่าของเงิน นั่นแหละฝรั่งเขาถึงไปเที่ยวบ้านเรานะคะเพราะว่าบ้านเราก็บอกว่ามันถูก นะคะ ที่นี่มันแพงค่าครองชีพทุกอย่างแพงแล้วก็ต้องตรงเป๊ะเป๊ะทุกอย่างต้องตรง ฝรั่งหรือไทยไปซื้อราคาเท่ากันหมดนี่แหละที่ชอบเมืองนอกก็คือ นะคะมามามาไปจวดจวดกับ Vivi เลยค่ะ จวดจวดพาพยาป๊อกป๊อกถ้าฝรั่งเขาตำเขาไม่ใส่พริกเนาะ เดี๋ยวจะตำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอข้าวเหนียวก่อน หนึ่ง ครบแล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วยนะวิหอบมา หมดเงินห้าพันก็เลยวิ่งหนีซะดอก <laughs> เล่นกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วก็สับจั่วๆนี่ สับจั่วๆ
มากมายนะคะ เอ่อมะละกอฝรั่งชม